สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ถือหุ้นและนักลงทุนทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวโซเฟีย ดอสอค่ะ ผู้จัดการฝ่ายบัญชีและการเงินค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะนางสาวเทวันบุญวิทยานะคะประธานเจ้าหน้าที่สายบัญชีและการเงินค่ะ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ บริษัท ออลล์ เอ็นเนอร์ยี่ แอนด์ ยูทิลิตี้ จำกัดมหาชนค่ะ จะมานำเสนอแนวทางในการแก้ไขของการขึ้นเครื่องหมาย CB ค่ะ เดี๋ยวขอเชิญคุณอุทัยวรรณรายงานในส่วนของ Business Overview ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็จะขอแนะนำบริษัทก่อนนะคะว่าบริษัท All Energy and Utility จำกัดมหาชนของเรานะคะประกอบธุรกิจอะไรบ้างนะคะ ในส่วนนี้นะคะเรามีทั้งหมด3กลุ่มธุรกิจหลักๆนะคะในกลุ่มแรกนะคะเป็นกลุ่มธุรกิจสาธารณูปโภคนะคะ ซึ่งนี้จะประกอบด้วย2 part นะคะก็คือ part แรกเนี่ยจะเป็นธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำประปานะคะดำเนินธุรกิจภายใต้บริษัทย่อยนะคะประกอบกิจการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคนะคะด้านการผลิตและจำหน่ายน้ำประปาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ โดยบริษัทนะคะได้รับสัมปทานนะคะแล้วก็สัญญาให้ดำเนินกิจการการประปามีอายุ 30 ปีนะคะในตำบลไม้ขาวและสาคูนะคะซึ่งเป็นตำบลที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ตนะคะเนื่องจากว่ามีสนามบินภูเก็ตนะคะแล้วก็โรงแรมหลายแห่งอยู่ในที่นี้นะคะโดยมีกำลังการผลิตน้ำณปัจจุบันอยู่ที่ 46,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะใน part ที่2นะคะก็จะเป็นธุรกิจปรับปรุงคุณภาพน้ำนะคะดำเนินธุรกิจภายใต้บริษัทย่อยเช่นกันนะคะประกอบธุรกิจปรับปรุงคุณภาพน้ำนะคะ ที่ผ่านการบำบัดน้ำด้วยระบบการผลิต ด้วยระบบ Ultra Filtration นะคะหรือ UF นะคะและผ่านการกำจัดเชื้อนะคะด้วยระบบโอโซนนะคะ อันนี้เราส่งให้กับฟาร์มเลี้ยงกุ้งนะคะที่มีปริมาณ 124,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะบริษัทมีสัญญากับลูกค้าเอกชนนะคะที่เป็นฟาร์มเลี้ยงกุ้งนะคะในภาคตะวันออกนะคะแล้วก็ภาคกลางนะคะประกอบด้วย3เฟสนะคะรวม13โครงการนะคะ ปริมาณรับน้ำตามสัญญารวมนะคะ343ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะบริษัทเริ่มมีการรับรู้รายได้นะคะตั้งแต่ปี 2562 เป็นต้นมานะคะและรับรู้รายได้เต็มทุกโครงการนะคะในปี 2565 นะคะ ในส่วนของธุรกิจกลุ่มที่2ของเรานะคะก็จะเป็นธุรกิจพลังงานทดแทนนะคะซึ่งดำเนินธุรกิจภายใต้บริษัทในเครือนะคะประกอบธุรกิจผลิตแล้วก็จำหน่ายไฟฟ้านะคะที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะโดยใช้วัตถุดิบนะคะที่เป็นน้ำเสียจากโรงงานปาล์มนะคะ โดยมีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเป็นผู้รับซื้อตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้านะคะ มีกำลังการผลิตรับซื้อไม่เกิน2 เมกะวัตต์นะคะ สัญญาเนี่ยสามารถต่ออายุโดยอัตโนมัตินะคะได้ทุกๆ5 ปีนะคะบริษัทเนี่ยเริ่มจำหน่ายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตั้งแต่ปี 2559 เป็นต้นมานะคะ ธุรกิจกลุ่มที่3นะคะก็จะเป็นธุรกิจสถานีจำหน่ายแก๊สและน้ำมันนะคะซึ่งประกอบด้วย4ส่วนนะคะดำเนินการภายใต้บริษัทย่อยและบริษัทในเครือนะคะส่วนแรกนะคะก็จะเป็นให้บริการแก๊ส LPG นะคะปัจจุบันนะคะก็มีสถานีบริการทั้งหมดรวม15สถานีนะคะในจังหวัดอยุธยานะคะกรุงเทพและปริมณฑลนะคะโดยตั้งอยู่บนถนนทางหลวงสายหลักทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งสามารถตอบสนองความต้องการในการบริโภคของลูกค้านะคะได้อย่างต่อเนื่องนะคะส่วนที่2นะคะก็จะเป็นธุรกิจบริหารสถานีแก๊ส NGV นะคะหรือว่าแก๊สธรรมชาติ อันนี้คือประกอบธุรกิจกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะบริษัทจะรับรายได้จากปตท.นะคะในรูปแบบของค่าบริหารสถานีและก็ค่าการใช้ประโยชน์จากที่ดินนะคะปัจจุบันมี2สถานีนะคะ ส่วนที่3นะคะเป็นธุรกิจสถานีบริการน้ำมันนะคะ ปัจจุบันนะคะมี7สถานีนะคะก็คือประกอบด้วยปั๊มปตท.จำนวน2ปั๊มนะคะแล้วก็ปั๊ม PT นะคะจำนวน5ปั๊มนะคะ ส่วนที่4นะคะจะเป็นธุรกิจปั๊มออยล์นะคะได้แก่ร้านอเมซอนนะคะจำนวน2สาขาที่อยู่ในปั๊มปตท. 2ในข้างต้นนะคะที่กล่าวไปนะคะและร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะซึ่งส่วนนี้นะคะบริษัทรับรายได้นะคะเป็นค่าบริหารนะคะมีจำนวน1สาขานะคะ สำหรับสาเหตุของการขึ้นเครื่องหมาย CB นะคะเชิญคุณโซเฟียค่ะ
ค่ะสำหรับ Cause of CV หรือสาเหตุที่บริษัทขึ้นเครื่องหมาย CV นะคะเกิดจากงบการเงินรวมของบริษัทค่ะมีผลขาดทุนต่อเนื่อง3ปีจนทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะต่ำกว่า 100% นะคะโดยผลขาดทุนของบริษัทนะคะในปี 2565 มีผลขาดทุน 101 ล้านบาทและปี 2566 มีผลขาดทุน 180 ล้านบาทและในปี 2567 ค่ะมีผลขาดทุนจำนวน 162 ล้านบาท ซึ่งเห็นได้ว่าผลขาดทุนหรือการดำเนินงานของบริษัทนะคะกำลังไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับสาเหตุที่บริษัทยังไม่ได้มีผลกำไรในปีที่ผ่านมา เนื่องจากว่าบริษัทมีการลงทุนในกลุ่มธุรกิจต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจสาธารณูปโภคนะคะ ที่บริษัทมีการลงทุนทั้งหมดกำลังการผลิตทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 4 เฟส ทั้งหมด 4 เฟส มีกำลังการผลิต 96,000 คิวต่อวันค่ะ โดยปัจจุบันนะคะบริษัท ลงทุนทั้งหมดแล้ว 2 เฟสค่ะ ซึ่งมีกำลังการผลิตอยู่ที่ 48,000 คิวต่อวันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วในปี 2000 โดยบริษัทจะเริ่มทยอยรับรู้รายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะในปี 2568 นี้นะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับ Solution Resolution Plan ของบริษัทหรือแนวทางในการแก้ไขเดี๋ยวขอเชิญคุณอุทัยวรรณเป็นคนรายงานต่อไปนะคะ
ค่ะ สำหรับแนวทางในการแก้ไขเครื่องหมาย CB นะคะก็ในส่วนธุรกิจแรกนะคะธุรกิจสาธารณูปโภคนะคะ ค่ะใน part ของธุรกิจผลิตน้ำประปานะคะอย่างเช่นที่คุณโซเฟียได้นำเสนอไปนะคะว่าปัจจุบันนะคะ เป็นช่วงของการลงทุนนะคะในระบบการผลิตและจำหน่ายน้ำประปานะคะซึ่งได้ลงทุนไปแล้วรวม2เฟสนะคะมีกำลังการผลิตรวมอยู่ที่ 48,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะและในปีนี้นะคะ 2568 นะคะบริษัทก็จะเริ่มมีการรับรู้รายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ในปี 2567 นะคะก็คือจะรับรู้รายได้เพิ่มเข้ามาอีกประมาณกว่า 50% นะคะ ค่ะแล้วก็ในอนาคตนะคะบริษัทเนี่ยก็จะลงทุนเพิ่มให้เป็น4เฟสนะคะแล้วก็จะสามารถผลิตน้ำได้ถึง 96,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะ แล้วก็คาดว่าบริษัทเนี่ยน่าจะได้รับผลบวกนะคะจากการขยายตัวของตลาดและฐานลูกค้าโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะที่มีแผนพัฒนา โรงแรมแห่งใหม่นะคะแล้วก็ที่พักใหม่ในระหว่างปี 2568 นะคะถึง 2575 ซึ่งคาดว่าจังหวัดภูเก็ตจะมีการลงทุนใหม่เกิดขึ้น อีก 38 แห่งนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่เปิดให้บริการใหม่นะคะโครงการอสังหาริมทรัพย์หรือว่า Resident เพื่อการลงทุนนะคะซึ่งส่วนนี้นะคะจะส่งผลให้กับความต้องการใช้น้ำในภาคธุรกิจขนาดใหญ่นะคะเพิ่มขึ้นนะคะกลุ่มบริษัทเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้มีการขยายการให้บริการน้ำแล้วก็สร้างรายได้จากลูกค้าใหม่ รวมทั้งสามารถบริหารจัดการรายได้นะคะให้สอดคล้อง กับการขยายตัวของตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ใน part ที่2ของกลุ่มธุรกิจสาธารณูปโภคนะคะก็คือธุรกิจปรับปรุงคุณภาพน้ำนะคะ ก็สำหรับน้ำที่ใช้ในการเลี้ยงกุ้งนะคะคาดว่านะคะปริมาณการใช้น้ำเนี่ยจะกลับมาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะเนื่องจากว่าฟาร์มเลี้ยงกุ้งหลายแห่งนะคะที่ได้มีการหยุดดำเนินการในระหว่างปีที่ผ่านมานะคะก็จะเริ่มกลับมาดำเนินการอีกครั้งนะคะและจากการคาดการณ์สถานการณ์ตลาดกุ้งส่งออกนะคะในปี 2568 นะคะก็จะคาดว่าจะเติบโตขึ้นนะคะส่วนนี้จะส่งผลให้ความต้องการใช้น้ำเพิ่มขึ้นด้วยนะคะในปี 2568 นะคะกลุ่มบริษัทก็มีการตั้งเป้ารายได้นะคะเพิ่มกว่าอีก 25% นะคะจากปี 2567 นะคะ นอกจากนี้นะคะกลุ่มบริษัทเนี่ยก็ยังมีแผนนะคะที่จะขยายการลงทุนไปสู่ธุรกิจอื่นๆนะคะเพื่อสร้างโอกาสในการเติบโตของรายได้นะคะ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งนะคะให้กับ รายได้ของบริษัทในระยะยาวนะคะแล้วก็เพิ่มศักยภาพในการเติบโตในอนาคตค่ะ ในส่วนที่2นะคะธุรกิจพลังงานทดแทนนะคะก็บริษัทนะคะก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ความยั่งยืนในการผลิตไฟฟ้านะคะโดยบริษัทเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงซ่อมแซมเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านะคะอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้เครื่องจักรเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะบริษัทปัจจุบันนะคะมีกำลังการผลิตอยู่ที่2เมกะวัตต์นะคะแต่เนื่องจากในปีที่ผ่านมานะคะสามารถผลิตได้เพียง 40% ของกำลังการผลิตที่มีนะคะ คาดว่าในปี 2568 นี้นะคะบริษัท มั่นใจนะคะว่าจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ถึง 70% ของกำลังการผลิตที่มีนะคะ นอกจากนี้นะคะบริษัทนี้ก็ยังมีการจัดหาวัตถุดิบที่มีคุณภาพเพิ่มเติมนะคะเพื่อรองรับการผลิตไฟฟ้า ได้อย่างต่อเนื่องนะคะการดำเนินการดังกล่าวนี้นะคะ จะช่วยทำให้บริษัทเพิ่มปริมาณการผลิตไฟฟ้าและทำให้บริษัทมีรายได้จากการจำหน่ายไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะคะโดยในปี 2568 นะคะบริษัทเนี่ยตั้งเป้าก็จะมีรายได้เพิ่มอีกกว่า 50% นะคะซึ่งจะส่งผลให้ EBITDA เนี่ยเพิ่มกว่า 80% จากปี 2567 นะคะซึ่งจะส่งผลให้กลุ่มบริษัทมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะและในที่สุดนะคะก็จะนำไปสู่การเติบโตกำไรที่มั่นคงและยั่งยืน ในกลุ่มที่3นะคะก็คือธุรกิจสถานีจำหน่ายแก๊สและน้ำมันนะคะ อันนี้นะคะบริษัทเนี่ยก็ยังคงต้องรักษาส่วนแบ่งการตลาดนะคะโดยมุ่งเน้นการรักษาฐานลูกค้าเดิมนะคะแล้วก็พร้อมกับการขยายฐานลูกค้าใหม่นะคะสำหรับในส่วนของแก๊ส LPG นะคะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าในภาพของการขนส่งนะคะก็มีลักษณะของการอิ่มตัวแล้วนะคะบริษัทเนี่ยจึงต้องเน้นการใช้กลยุทธ์ทางด้านราคาขายนะคะที่เพื่อที่จะสามารถแข่งขันกับคู่แข่งขันในตลาดได้นะคะโดยที่บริษัทเนี่ยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ ทางด้านราคาแล้วก็การส่งเสริมการขายนะคะเพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้านะคะเพื่อจะได้รักษาส่วนแบ่งการตลาดนะคะแล้วก็เพิ่มกำไรขั้นต้นในส่วนของธุรกิจนี้นะคะนอกจากนี้นะคะบริษัทเนี่ยก็ยังมีการร่วมมือกับพันธมิตรนะคะที่มีชื่อเสียงในกลุ่มธุรกิจสถานีจำหน่ายแก๊สและน้ำมันนะคะซึ่งส่วนนี้จะช่วยเสริมสร้าง ความเชื่อมั่นในคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งจะส่งผลให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกมั่นใจนะคะแล้วก็เลือกใช้บริการของกลุ่มบริษัทมากขึ้นนะคะการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยนะคะจะช่วยผลักดันให้ยอดขายนะคะก็กำไรของกลุ่มบริษัท เติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางที่บริษัทนะคะอาจจะแก้ไขสำหรับการขึ้นเครื่องหมาย CB นะคะไม่ทราบท่านผู้ถือหุ้นและนักลงทุนท่านใด มีข้อสอบถามไหมคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ถือหุ้นและนักลงทุนทุกท่านนะคะวันนี้ไม่มีท่านผู้ถือหุ้นและนักลงทุนท่านใดสอบถามคำถามมาเดี๋ยวในครั้งถัดไปสำหรับไตรมาสที่2เดี๋ยวเราจะมีการนำเสนอแนวทางในการแก้ปัญหาในครั้งต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ